สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เราก็เริ่มแล้วครับกับงานถนนสี่เลนของเรา เริ่มเคลียร์ลิงเริ่ม ปาดหญ้าออกแล้วครับ นี่ เริ่มงานวันแรก กับการทำถนนสี่เลน ก็เริ่มปาดหญ้าออกครับนี่เคลียร์ลิง ข้างทาง ระยะตรงนี้ระยะทาง กิโลกว่าครับ ไม่ใช่สามกิโลครับ งานหลายเส้นเลยสับสนนิดหนึ่งครับ ตรงนี้ระยะทางกิโลกว่าครับตรงนี้ พิกัดอยู่ที่บ้านตะเมียงครับ บ้านตะเมียงพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ นี่ บอกพิกัดครับ บ้านตะเมียงพนมดงรักสุรินทร์ครับ เส้นตะเมียง บ้านรุน ตะเมียงพนมดินครับ หรั่งเกรดเดอร์ก็ทำการเคลียร์ลิงหญ้าก่อนครับ ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยาก ดูตอนรถเกรดขณะทำงาน ข้างทางครับ <laughs> หรั่งเกรดเดอร์สงสัยต้องหาตากล้องแล้วครับ เพราะว่า ขับเองถ่ายเองครับ <laughs> ไม่มีใครถ่ายให้ สงสัยต้องหาตากล้องแล้วนี่ เอาเคลียร์ลิงหญ้าก่อนครับ กับการเริ่มเริ่มงานวันแรก ของการ ทำสี่เลน โอ้บ้านนี้ก็เลี้ยงไก่ชนด้วย หรั่งเกเดอร์ก็ไม่ได้อัพ วิดีโอไก่ชนให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ไก่ชนได้ดูเลยครับ นี่บ้านนี้ก็มีไก่ชนครับ หรั่งเกเดอร์ก็เลี้ยงไก่ชนไว้เยอะเหมือนกัน ไม่ได้อัพ วิดีโอให้ เพื่อนๆที่รักไก่ชนได้ดูเลยครับนี่มัวแต่วุ่นกับการทำงาน <laughs> งานรับยางออกหลายเส้นเหลือเกินก็เลย ยังไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ เอาเดี๋ยวเย็นๆนะเกเดอร์ก็จะ อัปเดตให้ดูสัก คลิปหนึ่งครับ ไก่ชน เอามาต่อที่สี่เลนเคลียร์ลิงไปก่อนครับนี่ เคลียร์ลิงไปก่อน ก็เกือบถึงจุดสิ้นสุดแล้วครับ เอา คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ หลังจากนี้ก็จะอัปเดตให้ดู เรื่อยๆครับฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ